สวัสดีครับ พบกับแจ็คนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการตั้งค่าฟังก์ชัน Time Lapse นะครับในกล้อง Lumix นะครับสำหรับมือใหม่ถ้าใครกำลังสนใจหรือว่าอยากจะตั้งค่าฟังก์ชัน Time Lapse แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตั้งค่ายังไงครับ เริ่มจากการตั้งค่า Shutter Speed ในตัวกล้องนะครับ Shutter Speed ที่ผมแนะนำเลยนะครับก็จะเป็นหนึ่งส่วนห้าสิบ หนึ่งส่วนร้อยนะครับ หรือหนึ่งส่วนร้อยยี่สิบห้านะครับ เพื่อลดปัญหาในการเกิดแสงกระพริบหรือ flicker นั่นเองนะครับ กรณีที่เพื่อนๆถ่ายแสงแดดจัดๆแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าท้องฟ้าเนี่ยมีแสงค่อนข้างจะเยอะ ผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆซื้อเป็นพวก เอ็น ดี Filter นะครับที่สามารถปรับได้ที่มันเป็น variable นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นค่าของรูรับแสงนะครับ ที่ผมแนะนำก็จะเป็น F ที่มันไม่แคบเกินไปนะครับ อย่างเช่นที่ผมจะถ่ายเนี่ยตอนนี้ผมจะตั้งเป็น เอฟ สี่ นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ F ที่มันแคบเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิด flicker ได้นะครับ ตัวนี้จากที่ประสบการณ์ที่ลองมานะครับ จะช่วยลดไปได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเรื่องระบบโฟกัสสำคัญมากครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้ระบบ auto focus นะครับ ตอนนี้ผมกำลังตั้งเป็น manual focus นะครับ เพื่อที่จะได้ล็อกจุดโฟกัสที่วัตถุที่เราต้องการนะครับ ก็ขยายมาได้นะครับสำหรับการใช้ตัว manual focus เมื่อเราตั้ง Manual Focus แล้วนะครับ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งสำหรับกล้องบางรุ่นนะครับ จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Focus Ring Lock นะครับ Focus Ring Lock นะครับสำคัญมากครับ กรณีที่แบบเราใช้ Manual Focus แล้วเผอิญว่ามือเราจะไปโดนตัววงแหวนนะครับ ตัวนี้ช่วย Protect เราได้ เมื่อเราเลือกครับ มันจะเกิดคำว่า Focus Ring Lock ขึ้นที่หน้าจอนะครับ หรือสังเกตง่ายๆนะครับ ที่หน้าจอด้านบนนะครับ จะเขียนว่า เอ็ม เอฟ แล้วก็มี L นะครับต่อมานะครับจะเป็นค่า White Balance นะครับ White Balance เนี่ยผมจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็น Auto White Balance นะครับ อยากให้มาตั้งเป็น Kelvin มากกว่า เพราะว่ากรณีแสงเปลี่ยนนะครับ สีก็จะเปลี่ยนด้วยโอกาสที่จะเกิด flicker เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่ช่วยลดปัญหาได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นค่าของความไวแสงหรือ ไอ เอส โอ นะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกที่ต่ำสุดนะครับที่ หนึ่งร้อย นะครับ จริงๆแล้วกล้องเนี่ยมันจะตั้งได้แค่ สองร้อย ฉะนั้นนะครับเราจำเป็นต้องไปเปิดอีกหนึ่งฟังก์ชันครับ อยู่ในเมนูตั้งค่านะ มันจะชื่อฟังก์ชันว่า ไอ เอส โอ นะครับ อ่า โทษทีครับ Extended ไอ เอส โอ นะครับ ให้ไปเลือกเป็น on นะครับ เพื่อนๆก็จะปรับ ไอ เอส โอ ต่ำสุดได้ อย่างเช่นเป็น หนึ่งร้อย อย่างตัวอย่างในวิดีโอนะครับ ต่อมานะครับ เราต้องเข้ามาตั้งในเรื่องของคุณภาพของไฟล์ภาพของเราก่อนนะครับ สำหรับใครที่ต้องการนำภาพนิ่งไปตกแต่งปรับเพิ่มเติมนะครับ ปรับได้เยอะๆในโปรแกรมพวก Lightroom อะไรต่างๆ ก็แนะนำตั้งเป็น raw file นะครับ จากนั้นนะครับผมจะมาตั้ง Photo Style นะครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็น Cinelight D นะครับ ผมจะมาบวกค่าค่าสีอ่ะลดก่อนดีกว่า ลด contrast ลดหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกค่าสีเป็น ห้า ไปเลย ให้มันดูแบบสดจัดจ้านนะครับ เพื่อนๆเลือกตามใจชอบหรือว่าตามความชอบได้เลยนะครับสำหรับ Photo Style นะครับ ต่อมานะครับ เราจะเข้ามาตั้ง Time Lapse กันนะครับ เพื่อนๆเห็นที่หน้าจอนะครับ ขวามือ เรากดที่สัญลักษณ์นาฬิกา แล้วก็รูปที่มีสี่เหลี่ยมซ้อนๆกันนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ เราจะต้องเลือก Time Lapse Shot นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาที่คำว่า Start Time นะครับ มันจะมีคำว่า Now อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับผมจะเลือกนะครับเป็น Now แต่ถ้าใครนะครับจะต้องการเรียกว่าต้องการที่จะตั้งเวลาเพื่อที่จะถ่าย Time Lapse นะครับ เซตเวลาเอง เช่น เอ้ย เราจะถ่ายตอนช่วงเย็นๆ หรือช่วงบ่ายสอง เราก็สามารถที่จะเซตในตัว Start Time เซตได้นะครับ นี่ลองกดดูนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น Shooting Interval นะครับ เรากดเข้าไปครับ เราจะต้องเข้าไปตั้งนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นระยะห่างของการถ่ายภาพนะครับ ก็มีให้เราตั้งเป็นนาทีนะครับ เป็นวินาทีนะครับ ก็สามารถตั้งได้ ทีนี้มันจะมีการบอกเวลาด้านล่างด้วยเห็นไหมครับ สิบสองจุดศูนย์สาม นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นสัก หก วินะครับ เพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของนกที่มันจะเข้ามาในเฟรมนะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งเร็วไปเนี่ยนกอาจจะแบบเข้ามาในเฟรมได้ ส่วน Image Count ครับ ผมจะเลือกเป็นสัก สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เหตุที่ผมเลือก สี่ร้อยห้าสิบ เพราะว่าผมต้องการเอาไป playback หรือไปเล่นอยู่ประมาณสัก สิบห้า วินาทีนะครับ ที่ frame rate สามสิบ นะครับ เราก็เอา สี่ร้อยห้าสิบ ตั้งแล้วก็หารด้วย สามสิบ มันก็จะได้อยู่ประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ ซึ่ง Time Lapse เนี่ยไม่นิยมที่จะ นำเป็นวิดีโอนานๆนะครับ เพราะว่ามันดูน่าเบื่อนะครับ จากนั้นนะครับเราต้องมาเลือกระบบวัดแสงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยแสงมัน ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับ manual นะครับโหมด manual เนี่ยเราไม่สามารถที่จะล็อกค่าแสงได้ถูกไหมครับ ทีนี้กล้อง Lumix เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งครับ เรียกว่า One Touch เอ อี ครับ เราแตะที่ตัว Touch Tab นะครับ เห็นไหมฮะ มันเขียนว่า เอ อี แล้วเราก็แตะเข้าไปครับ มันจะมีกากบาทสีฟ้าขึ้นมานะครับ นี่แล้วเราก็เลือกนะครับว่าเราต้องการล็อกแสงบริเวณไหนนะครับ จากนั้นเราก็กดเซตนะครับที่หน้าจอด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำว่า เอ อี นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดชัตเตอร์ได้เลย แต่ต้องขอเตือนก่อนนะครับสำหรับใครที่แบบว่ามีกล้องตัวเดียว เวลาเราถ่าย Time Lapse เนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลานาน ฉะนั้นต้องกรุณารอมานิดนึง ต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ได้วิดีโอ Time Lapse ของเรานะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ กล้องก็จะบอกว่า เราจะ create วิดีโอ เดี๋ยวนี้เลยหรือเปล่า ถ้าเราต้องการ create นะครับ เราก็เพียงแค่เลือกใช่ครับ หรือ yes นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะทำวิดีโอให้มันจบในตอนนี้เลยนะครับ เมื่อเราเลือก yes นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือก quality frame rate แล้วก็ sequence นะครับ ถ้าเราตั้งไว้อยู่แล้วเลือกโอเคได้เลย แต่ถ้าเราต้องการจะตั้งใหม่นะครับ เลือกใหม่แล้วก็เลือกเข้าที่ record quality มีให้เลือกตั้งแต่ Full เอช ดี แล้วก็มีแยกเป็น frame rate ครับ ตัวนี้จะเป็น โฟร์ เค สามสิบ นะครับ เห็นไหมสูงสุดนะครับ มี Full เอช ดี นะครับ Full เอช ดี ห้าสิบ สามสิบ นะครับ ยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับผมจะเลือกเป็น โฟร์ เค สามสิบ พี นะครับ จากนั้น frame rate ผมก็เลือกให้มันตรงกับไอตัว Quality นะครับ แต่ถ้าวัตถุเนี่ยที่มันแบบว่าขยับ หรือว่ารวดเร็วนะครับ รวดเร็วอยู่แล้ว เราจะทำให้ frame rate มันช้าลงก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุที่เราถ่ายนะครับ ส่วนตัว Sequence นะครับ Normal ก็คือถ่ายด้วย เขาเรียกระยะเวลาปกติคือเดินหน้าถอยหลังนั่นเองนะครับ Reverse Reverse ก็เป็นถอยหลัง Normal ก็คือเป็นระยะเวลาที่มันเป็นตามจริงนะครับ จากนั้นเราก็กดโอเคครับ และเราก็รอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้วิดีโอที่เรา ถ่ายมานะครับ หรือ Time Lapse นั่นเองนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น Time Lapse ที่เราได้จากการถ่ายแล้วก็จากการตั้งค่านะครับจากกล้อง Lumix จี เก้า นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการตั้งค่า Time Lapse นะครับหวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจในการตั้งค่าฟังก์ชัน Time Lapse และนำวิดีโอ Time Lapse ไปใช้ประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่กดติดตามเพจ Shutter Today ครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ